ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีกิจกรรมแจกของนะครับสำหรับใครที่อยากสะสมของนะครับ ไว้รอวันที่กลับมาเล่นนะครับ ก็สามารถมาจ้างผมรับได้นะครับ ไอ ดี ละ ยี่สิบ บาทนะครับ รับได้ทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ที่ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับ เวลน้อยเวลมากรับได้หมดเลยนะครับ ขอแค่คุณจำรหัสได้ก็พอนะครับผม สนใจก็ inbox Fanpage ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวโปรโมชั่นเติมเงินสะสมประจำเดือนมิถุนายนกันนะครับผมแล้วก็จะมีไอเทมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้พร้อมกันเลยละกันเนาะยังไงนะครับฝากกดไลค์ก่อนไปรับชมด้วยละกันนะครับไป เริ่มที่ เติมเงิน สามร้อยเก้าสิบเก้า เลยละกันนะครับ เพราะว่า เก้า บาทกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ได้ของซ้ำๆนะเออแต่ว่าของใหม่ในโปรโมชั่นนี้นะครับจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็จะได้เป็นกล่องผสมอาวุธแปดดาว สองร้อย ครั้งนะครับ คัมภีร์หนึ่งครั้งนะครับ Time Space สี่ ครั้งนะครับ แล้วก็ได้หัว Western Time Head มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวแบบว่าทรงคาวบอยนิดนึงนะฮะ ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลยนะครับสำหรับหัวตัวนี้นะครับ ได้มาถาวรนะ ต่อมาครับเอ่อหกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็จะได้เป็นกล่องผสมอาวุธแปดดาว สามร้อย ครั้งนะครับ คัมภีร์หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ Time Space สี่ครั้งนะ แล้วก็กล่อง Heaven Object นะครับหนึ่งกล่องนะครับ ชุดถาวรนะครับ Western Time Top นะครับ ก็เป็นชุดคาวบอยเหมือนกันนะครับ เป็นเซตเดียวกันเลยนะครับผม โอเคฮะ ได้มาถาวรนะครับ ต่อมาครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ก็จะได้เป็นกล่องผสมอาวุธแปดดาวนะครับ ห้าร้อย ครั้งนะครับ คัมภีร์สองครั้งนะครับ Time Space สามครั้งนะครับ Heaven Object หนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็กางเกง Western Time Bottom นะครับ ได้มาถาวรนะครับ ต่อมา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็จะได้เป็นกล่องผสมอาวุธแปดดาวนะครับ ห้าร้อย ครั้งนะครับ คัมภีร์สามครั้งนะครับ Time Space สามครั้งนะครับ กล่อง Heaven Object นะครับหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็ปืนพก Peace Defender นะครับ ก็เป็นพกแปดดาวนะครับ ได้มาถาวรนะครับ ต่อมาครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ จะได้เป็นกล่องผสมอาวุธแปดดาวนะครับ แปดร้อย ครั้งนะครับ คัมภีร์สี่ครั้งนะครับ Time Space สิบ ครั้งนะครับ กล่อง Heaven Object หนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็ Bullet Bracelet นะครับ ก็เป็นที่ติดแขนเนาะ นะครับ ได้มาถาวรนะครับ โอเคฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เติม สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ก็จะได้เป็นกล่องฟ้า Shooter มานะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในกล่องนี้มันมีอะไรเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมดูเอาเองเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูที่คุณสมบัติของพวกชุดแล้วก็ของตกแต่งในโปรโมชั่นเดือนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอเริ่มที่หัวนะครับ ก็สิทธิประโยชน์ก็ได้ค่าชื่อเสียงบวกยี่สิบห้านะครับ เอช พี บวกยี่สิบนะครับ ช่วยลดระเบิดแสงเพื่อนร่วมทีมนะครับ มาที่ชุดครับ ก็จะได้เป็นค่าชื่อเสียงบวกยี่สิบห้านะครับ เอช พี บวกยี่สิบนะครับ แล้วก็ Low Effect Card นะครับ ก็คือเวลาเราเต้นเนี่ยเราจะไม่มีแสงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมากางเกงนะครับ ค่าชื่อเสียงบวกยี่สิบห้านะครับ เอช พี บวกยี่สิบนะครับ กางเกงตัวนี้ไม่ได้บวกวิ่งนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ปืนพกกันต่อเลยนะครับ ปืนพกตัวนี้นะครับ ก็เป็นพกแปดดาวนะครับทำลายอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ยิงเร็ว สามสิบเอ็ด นะครับเสถียร เจ็ดสิบห้า นะครับ เคลื่อนที่ เจ็ดสิบ นะครับ เป็นกระสุนไว เจ็ดสิบ เหมือนกันนะครับ ระดับหายาก หนึ่งร้อย นะครับ กระสุนให้มา สิบสองทับหกสิบ นะครับผม คุณสมบัติพิเศษก็เป็นซีรีส์ระดับเทพนะครับ ยิงไวทำลายสูงมาก คลิกขวายิงต่อเนื่องนะครับ อ่า ประมาณนี้ ต่อมาข้อมือนะครับ ข้อมืออันนี้ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับ ก็โหมด พี วี พี เอ้ยโหมด พี วี อี เนี่ย เอช พี Max บวก ยี่สิบแปด เลยนะครับ โหมด พี วี อี drop level สอง นะครับ โหมด พี วี พี เต้นฟื้นเลือดไวบวกห้านะครับ ซ้อนได้ด้วยนะครับ ก็โหมด พี วี พี Damage Assault Rifle ลดลง อันนี้น่าจะเป็นข้อเสียมั้งนะครับ อ่า แล้วก็การการระเบิดลดลงหนึ่งแต้มนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับที่ติดมือตัวใหม่นะครับ ค่อนข้างที่จะเจ๋งแจ๋วเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูชุดในห้องแชทดีกว่านะครับ ว่าชุดมันจะเป็นประมาณไหนเนาะไป นี่ก็คือชุดในห้องแชทนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมว่าค่อนข้างเท่เลยนะครับ อันนี้คือชุดตัวผู้หญิงนะ คือถ้าเป็นตัวผู้ชายผมคิดว่ามันน่าจะเท่กว่านี้นะครับ แม่งน่าจะเข้ากว่านี้เยอะเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ แบบเป็นทรงคาวบอยนิดนึงนะ assassin ก็คล้ายๆอยู่นะครับ เนี่ย ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลย แล้วหัวขาวด้วยนะครับ ผมอยากลองตัวผู้ชายมากเลยอะ ขนาดตัวผู้หญิงแม่งยังเฟี้ยวขนาดนี้นะครับผม ก็ใครที่ลองตัวผู้ชายแล้วก็เท่หรือไม่เท่ก็ยังไงก็มาคอมเมนต์บอกผมด้วยละกันนะครับ เออ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ บักเพิ่มเลือดนะครับ อันนี้ห้ามไปบอกใครนะฮะ ก็คือบอกเฉพาะคนที่เติมนะครับ แม่งบักเพิ่มเลือดเกือบสามร้อยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นห้องโหมดมัมมี่นะครับ หรือว่าโหมดวางบอมเนี่ย หรือว่าโหมด พี วี พี พี วี อี เนี่ยบักหมดเลยนะครับ แบบเล่นทีนี่เลือดสามร้อยมัมมี่ตบทีเดียวไม่ตายนะครับ ก็นี่เลยครับ เวลาเราใส่ครบสามชิ้นนะครับ ก็จะได้เอฟเฟกต์ตามนี้นะครับ แต่ว่ามันต้องใส่ชุดให้ครบสามชิ้นนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมีหัวเสื้อแล้วก็กางเกงนะครับ ใส่ครบสามชุดนี้ก็คือ เอช พี บวกเกือบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไป test ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันบวกเลือดเยอะขนาดไหนนะครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในโหมดมัมมี่แล้วนะครับ นี่นะครับ เลือดก็จะเด้งไปสามร้อยสิบสองเลยนะครับ ก็คือถ้าโดนมัมมี่ตบเนี่ย มันก็จะตบเราทีเดียวไม่ตายแน่นอนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดเซตบัคนะครับ โอเค ก็หลังจากที่เราได้เห็นชุดเซตบัคไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คือมันโกงมากๆเลยนะครับ คือเลือดมันเยอะไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ คาดว่าอาทิตย์หน้าทีมงานน่าจะแก้ไขนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวปืนพกตัวนี้ให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันเนาะ ว่ามันแรงไหมนะครับสำหรับพก Peace Defender นะครับ โอเคนะครับ แล้วผมก็จะนำมา test ในโหมดเฟียงง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไล่จากการเคลียร์มอนกันเลยแล้วกันนะครับ ว่า damage มันเข้าเท่าไหร่นะครับ damage เข้าหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับตอนนี้พลังโจมตีคูณสิบนะครับ คลิกขวานะครับยิงรัวได้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือผม bug skill Z เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือมันก็เลยว่ายิงได้ไม่จำกัดนะครับ แต่คือถ้าปกติเนี่ยถ้าคลิกขวาค้างเนี่ยกระสุนจะหมดเร็วมากเลยนะครับ มาเดี๋ยวขอเคลียร์มอนก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบเออเดี๋ยวรอบยี่สิบเนี่ยผมจะลองยิงบอสดูนะครับว่ามันจะจัดจ้านไหมนะครับ ถือว่า damage ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้แรงเวอร์ขนาดนั้นนะครับเออ เมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับพก แปดจุดห้า ตัวเนี้ยนะครับ พก แปดจุดห้า ตัวนี้น่าจะแรงกว่านะครับ โอเคครับ มันน่าจะทำมาว่าเอาไปยิงคนมากกว่านะครับ พี วี อี น่าจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ โอเค เคลียร์ไปเลย บอสเกิดแล้วครับอัดไปเลยครับ นี่เลยนะครับ คลิกซ้ายมันจะยิงแรงกว่านะครับแต่คลิกขวาก็คือได้รัว นะครับแต่ก็เบากว่านิดนึงนะครับ มานี้มานี้ นึกก็ปืนกลเถอะนะครับดูมันยิงดิ <laughs> โอเค อัดบอสไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจมอนแล้วนะครับจังหวะนี้ มาเลือดเราเยอะครับ แทงไปเลยก็ได้เอาจริงนะครับเลือดไม่โคตรเยอะเลย สวยครับตายครับ โอเคครับ ก็สรุปคร่าวๆนะครับถามว่าโปรโมชั่นเดือนนี้คุ้มไหมนะครับผมบอกเลยนะครับว่าก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือมันเติมแล้วมันได้บัคเลือดด้วยนะครับแต่ว่าถ้าทีมงานแก้แล้วเนี่ยผมก็ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยละกันนะครับเพราะว่าชุดมันค่อนข้างเท่นะฮะ มาในส่วนของปืนพกนะครับถามว่ามันดีไหมผมว่าไม่ได้ดีมากนะถ้าเต็มสิบผมก็ให้ประมาณเจ็ดละกันนะครับเออประมาณนี้นะครับ ไม่ได้โหดเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับโอเคครับแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ